ฮัลโหล สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อยู่กับผม jellycraftMC นะครับ ใน modpack Seaopolis นะครับ หรือโลกนี้มีแต่ทะเลนั่นเองครับ ใน episode ที่ 2 แล้วนะครับ มีอะไรบ้างนะครับที่ผมอัปเดตไปบ้างก็คือผมได้ครับนะครับ sieve ขึ้นมานะครับ ทั้งหมด 8 ชิ้นนะครับ แล้วก็ string mesh นะครับขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ปลูกต้นไม้นะครับ เดี๋ยวขอตัดต้นไม้สักครู่หนึ่งนะครับ เพราะว่า modpack นี้เราจะต้องการต้นไม้ค่อนข้างเยอะนะครับ อ้าวไม่พอครับ shears มาไม่พออีก โอเค เดี๋ยว เอา ไม้นี่ผมทำ drawer มานะครับ เก็บเอาไว้เก็บไม้โดยเฉพาะนะ เพราะว่าไม้ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ โอเคครับ shears มาเยอะๆนะครับ เพราะว่า ตอนนี้เรายังก็ได้แค่ shears ไม้เท่านั้นนะครับ ใช่ โอเค แปะไว้นะครับ อันนี้ผมก็อัปเกรดก็คือทำอันนี้ครับ ให้แบบเราสามารถเก็บใบไม้แล้วก็มาแปลงเป็นดินได้เยอะๆนะครับ ตอนนี้เราก็มีดินพอสมควรนะครับ ซึ่ง เมื่อกี้ถ้าท่านผู้ชมเห็นนะครับ ผมมีดินอยู่แค่นี้เหรอครับ เปล่าครับ ผมมีดินมากกว่านี้ครับ น่าจะประมาณ เนี่ย น่าจะประมาณเกือบเต็มกล่องเลยครับ แต่ผมเอาไปทำการร่อนนั่นนะครับ เพื่อจะได้พวกเศษหินต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น basalt pebble นะครับ diorite แกรนิต andesite หรือว่าเป็น andesite นะครับ โอเค นะครับ แล้วเราก็มาอัปเดตกับไอ้เจ้าตัว water scavenger bed นะครับ ตัวนี้ก็คือไอ้ที่ดักจับขยะจากท้องทะเลครับ นี่เราก็มีไอเทมมาครับ พวก glass bottle มี stick ด้วยนะ มี leather มีไข่เต่านะครับปากกินไข่เต่านะครับ ส่วนจันเจ้าชอบกินโอเลนะครับ ไม่เกี่ยวกันนะครับ แล้วก็มี saddle นะครับ ซึ่ง ในสมุด quest นะครับ เราจะมาดูอยู่ในหัวข้อของนี่ครับ Building Tech นี่เขาจะมีพวก ตรงไหนเนาะ อันนี้หนังไม่ใช่ อันนี้ C C 1 C C 1นะครับ มันจะมีอยู่ในหัวข้อนี้ครับ Sea junk คือขยะจากทะเลนะครับ แต่ต้องการ saddle name tag ink sac นะครับ แล้วก็ natural shell แล้วก็เก็บมานะครับ แล้วก็ name tag นะครับ เราจะได้ reward ขึ้นมาครับนี่อันนี้เราก็ทำ stone ครบ64 นะครับ ก็ได้ reward มา ทำ dirt นะครับ มากกว่า 64 ก็จะได้ reward มานะครับ อันนี้คือ reward ที่เราจะต้องหามานะครับ ก็มีไอเทมต่างๆนะครับ อยู่ในหัวข้อของ CC1 นะครับ แล้วก็เบื้องหลังผมได้ทำพวก drawer นะครับนี่ drawer อะไรก็ได้นะครับ ซึ่งวิธีการ craft ก็คือ plank นะครับ อยู่บนล่างนะครับ ให้เต็มแถวแล้วตรงกลางวาง chest อะไรก็ได้นะครับ เราจะได้เป็น drawer มานะครับ โอเคก็เคลมไปนะครับ นี่ก็เอา drawer มาเก็บไม้ต้นไม้ตัวเยอะ นี่ครับไม้ผมก็มีอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอทำ chest เพิ่มเติมนิดนึง เอาไว้เก็บ ขยะจากทะเลโดยตรงเลยนะครับ ผมจะแปะไว้ตรง นี้แล้วกันทุบออก นะครับแล้วก็แปะนะครับ ตอนนี้ โดมเรายังมีอยู่แค่นี้นะครับ เรายังไม่อยากขยายนะครับ เก็บไปก่อนนะครับ นี่คือกล่องที่รวบรวมขยะจากทะเลนะครับ เก็บไปก่อนนะครับ แล้วเราก็เอาขยะจากทะเลมาให้หมดเลยนะครับ นี่เราก็จะมี complete quest อะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ จากวุ้นเทคนะครับ นี่ให้เก็บหนังสัตว์นะครับ ให้เก็บ sponge นะครับ แล้วก็ glass bottle อะไรเงี้ย ก็ได้มาพอสมควรนะครับ โอเคนะครับ ซึ่ง ไอเทมที่เราสามารถเอามาใช้งานได้ก็คือ saddle ครับ ซึ่ง saddle นะครับ เราสามารถเอาไปจัดการอะไรสักอย่างหนึ่งได้นะครับ เพื่อให้ได้เหล็กมาครับ ซึ่งบางคนจะถามว่าพี่ครับทำไมพี่ไม่เอาไอ้เจ้าตัว stone ไอ้ cobblestone นะครับไอ้ stone พวกนี้เอามาทุบดูนะ เอามาทุบด้วย hammer เราจะได้เป็น cobblestone บางคนบอกถ้าใครที่ดูแบบพวก ATM Sky บางคนบอกพี่ก็วางแล้วพี่ก็ใช้ stone hammer ทุบเลยครับ พี่จะได้ gravel มาร่อน ปึ้ง ไม่ได้ cobblestone แสดงว่าอะไร แสดงว่า gravel เราไม่สามารถทำ gravel ได้ เอาพี่แล้วผมจะทำ gravel จากไหนอะแล้วผมจะร่อนไล่เหล็กมายังไงครับ วิธีการได้เหล็กของ modpack นี้ไม่ง่ายครับพูดเลยเหล็กนะครับผมจะ search ไปว่าเหล็กนะครับเป็น Iron Ore Piece นะครับ มันจะต้องใช้ไอเทมตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Overworld Matter นะครับ ซึ่ง Overworld Matter อ่ะมันจะต้องเข้าสู่ยุค หลอมเหล็ก หลอมพวกเตา Tinker ก่อนนะครับ ถึงเราจะสามารถได้เหล็กมานะครับ แต่ ทีนี้ มันก็จะมี mod อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่อำนวยความสะดวกให้เราพอมีเหล็กนะครับจาก Saddle นั่นก็คือ mod ที่มีชื่อว่า Farmer Delight ครับ mod Farmer Delight นะครับ จะเป็น mod ที่เราสามารถ มีพวกอาหารต่างๆ ให้เรากินนะครับ คล้ายๆกับ Pam Harvest ครับนะครับ แต่ทีนี้มันมีไอเทมอีกตัวหนึ่งที่เราต้องการก็คือนี่ครับ cutting board ครับ ซึ่งวิธีการ craft ก็คืออย่างนี้นะครับ ผมจะ craft cutting board มา 1 ชิ้นนะครับ โอเค เมื่อเราได้ cutting board มาแล้วนะครับ เราเอา cutting board มาวางนะครับ แล้วเราเอา saddle คลิกขวาครับ และใช้กรรไกรนะครับ คลิกขวาอีกทีหนึ่งตึ้งนะครับ เราจะได้ 2 อย่างก็คือ leather นะครับ คือหนังสัตว์2แล้วก็ iron nugget 2 ชิ้นนะครับ นี่แล้วเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ เราก็ยังจะพอได้เหล็กมาส่วนหนึ่งนะครับ นี่ได้เหล็กประ8 nugget นะครับ จากการย่อยไอ้เจ้าตัว leather นะครับ อ้าว ตะแกรงเราพังไปแล้วอ่ะ ซึ่งตะแกรงนะครับที่เราทำใน episode ที่แล้วก็มีสิทธิ์พังได้นะ ซึ่งเราก็จะมาทำนะครับ จาก mod water strainer นะครับ เดี๋ยว water strainer นะครับ เราจะทำเป็น Stringer แบบนี้ต้องใช้เหล็กอะครับ ซึ่งเราจะมีทำทางอยู่ทางเดียวก็คือทำ server strainer นะครับ ก็คือใช้ string mesh นะครับ แล้วก็ stick นะครับ เราเอา y มาครับ อันนี้ใบไม้ผมก็มีมาพอสมควรนะ ผมก็เอามาให้มันจัดการเป็นดินนะครับ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันไปว่าเราไม่สามารถทำไอ้เจ้าตัว gravel ได้นะครับโอเคซึ่งวิธีการหาไอเทมต่างๆ จะค่อนข้างแตกต่างจาก ATM 6 Sky พอสมควรนะครับ โอเค เราก็ string มานิดนึงนะครับ แล้วก็ทำ string mesh นะครับ แล้วก็ทำนะครับ เป็น survivalist strainer นะครับ เพื่อมาดักจับไอเทมจากทะเลอีกนะครับ โอเค แล้วก็ก่อนเปิดคลิปนะครับ ผมกะว่าจะลงไปข้างล่างดูว่ามีแร่อะไรไหมแต่ผมก็โดน attack จากปลาตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือไอปลาที่เปล่งเสียงได้นั่นแหละ โคตรโหดอ่ะ คือมันคือเขาอะไรอ่ะ พอมันเข้ามาใกล้ตัวเราปุ๊บ มันก็จะจับเราขึ้นนะครับ แล้วมันก็จะจับเราอยู่กับที่คล้ายๆกับล็อกไปอ่ะ แล้วมันก็จะลดเลือดเราอย่างรวดเร็วครับ ประมาณ 2-3 ครั้งก็ตายนะครับ แล้วผมก็ได้หนังสือนี้มาครับ Enchant Book ครับ Tombstone นะครับของโซบาวนะครับ ก็คือไอเทมเนี้ยเมื่อเราเอาไป enchant พวกใส่พวกอาวุธต่างๆ มันจะมาเป็นการป้องกันเมื่อไอเทมเราหายนะครับ อะไรเงี้ย เมื่อกี้ผมลงไปผมก็ได้ glowing insect นะครับ จาก mod upgrade aquatic นะครับ โอเค เรานอนก่อนนะครับรู้สึกมืดแล้วก็นอนไป เนี่ยอยู่นะฮะนี่ครับ boss slain by Thruster นี่ครับ มีเนื้อหาให้ยืนยันดูนะว่าผมตายจริงๆนะครับ แล้วก็มันมี mod Coral Tome ก็ไปมีกุญแจมาครับ แล้วเราก็ไปคลิกขวาที่หลุมศพเราก็จะได้ของเรากลับคืนนะครับ โอเค เรามาดู quest กันต่อนะครับ นี่เรามีหัว sea grass นะครับ เดี๋ยวค่อยทำกันนะครับ เพื่อหญ้าเอา sea grass drop ลงน้ำเราจะได้หญ้านะครับ เพื่อเอามา craft เป็น grass block แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เรายังไม่เป็นเกษตรกรตอนนี้นะครับ เราจะมาทำเตาเผา ฮะบางคนบอกพี่ครับเตาเผา มันก็ทำไม่ง่ายเนี่ยพี่ก็แค่เอาไอเนี้ย stone cobblestone เนี่ยมาล้อมรอบปั๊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 บอ้าว พี่ก็ได้เตาเผาแต่อ้าวทำไมไม่ได้ครับ ใช่ครับ modpack นี้ก็เปลี่ยนสู่เตาเผานะครับ ซึ่งเราเมื่อเรา search คำว่า furnace นะครับ furnace นะครับ เราจะต้องใช้ compressed cobblestone ถึง 3 นะครับ และใช้ cobblestone ปกติ นี่ครับ นี่คือความเขาเรียกโหดของ modpack นี้นะครับ คือมันเปลี่ยนสูตร craft หลาย ๆ อย่างนะครับเฮ้ยแล้วก็เป็น modpack ที่น่าเล่นอยู่นะ เนี่ยเราจะต้องมาทำเป็น compressed cobblestone นะครับ แล้วก็เอา compressed cobblestone มาวางข้างล่าง แล้วก็เอา cobblestone มาวางนี้นะครับ เราจะได้ furnace โอ้โหทำมาพอดิบพอดี cobblestone มาพอดิบพอดีจริงๆนะครับ นี่เราก็จะได้ furnace มานะครับ ผมก็จะเอา furnace มาแปะตรงนี้แล้วกันเนาะนะครับ โอเค ซึ่ง furnace นะครับ พอเราทำ furnace เสร็จนะครับ อยู่ในหัวข้อ T up นะครับ ไอ้ส่วนข้อของWooden Tag นี่เราข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ คือมันเล่นข้ามไปข้ามมาได้นะครับ โอเค แล้วก็ได้มานะครับ เราต้องทำ charcoal ครับ charcoal ไม่ทำอะไรครับ ก็ให้คอเกตผลิตยาสีฟันไม่เกี่ยวนะครับ เราจะต้องทำ smooth stone นะครับ ก็คือเอา stone ไปเผา แต่ก่อนอื่นผมขอทำ charcoal นิดนึงนะครับ ก็คือเอาไม้ล็อกนะครับ แล้วก็ stick ก็ได้สัก2ชิ้นเอาไปเผาแล้วกันนะครับ เพื่อจะได้charcoal มานะครับ โอเค เดี๋ยวผมทำเตาเผาสักเตาหนึ่งแล้วกันเนาะ อันนี้ทุบออกมาจะโชคดีไหมแบบเป๊ะๆอะไรเงี้ย โอเคนะครับโอ้41น่าจะเพียงพอป่ะโอ้ยไม่เป็นไรไม่มันเกินก็ดีนะครับ แต่จะได้ไม่ต้องทุบหลายรอบ <laughs> โอเค แล้วได้เตาเผามาอีก1อันนะครับ แปะไว้นะครับ นี่เราก็ได้ charcoal มาครับ charcoal ให้คอเกตผลิตยาสีฟันนะครับ ยังไม่หยุดนะครับ เดี๋ยวเขาก็ไม่ได้จ่ายนะครับเราต้องการทำ torch นะครับ ใช้ torch berry ของ Twilight Forest ก็ได้ แต่ก็เรายังไม่ได้ไปถึง Twilight Forest เราก็ข้ามไปก่อนนะครับ ทีนี้สังเกตไหมเอ๊จะมีลูกศรอย่างเนี้ย อันเนี้ยคืออะไรนะครับ เราสามารถเปลี่ยนนะครับ เป็นนี่ เนี่ยคล้ายๆกับเหมือนเรามี2อย่าง สมมติเราสูตรคาบเดียวอ่ะ แต่มี2 mod ที่มันเหมือนกันอะไรเงี้ย เราสามารถใช้เจ้าตัวนี้เลือกได้นะครับ ส่วนถ้าใครถามว่ามันเป็น mod อะไรเหรอครับ มันเป็น mod ที่มีชื่อว่า Polymorph นะครับ Polymorph นะครับ ก็คือเราสามารถเปลี่ยนไปให้เหมือนก็ได้นะครับ แต่เราก็จะทำ torch มา1ชิ้นนะครับ แต่torch ดีไหมtorch มาก่อนแล้วกัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำ charcoal เพิ่มนะครับ แล้วเราจะเอามาเผา stone นะครับ อันนี้ก็เป็นไอเทมที่ผมได้มาจากการร่อนแร่ทั้งหมดนะครับ เอ้ยไม่ใช่ร่อนแร่ ร่อนหิน เอ้ยไม่ใช่ร่อนหิน ร่อน dirt นะครับเริ่มเมาละ แล้วผมก็เผาไปนะครับ ปึ้งนะครับ โอเค ทีนี้สังเกตไหม ถ้าดูเฟซดีนะ smooth stone มันเกี่ยวอะไรกับ gravel อ่ะ บางคนจะเริ่มงงเอ๊ะ smooth stone มันเกี่ยวอะไรกับ gravel เนาะคิดกัน มันก็ไม่น่าจะเกี่ยวนะ แต่เกี่ยวครับกับ modpack นี้ ก็คือพอเราเอา smooth stone มาทุบนะครับ mod นี้สามารถทุบ smooth stone ได้ เราจะได้เป็น gravel ครับ อ่ะมหัศจรรย์ป่ะล่ะ เกม Minecraft บ้านไหนเนี่ย เอา smooth stone นะครับหินเรียบมาทุบเราจะได้ gravel นะครับ นี่พอเราได้ gravel มา อ้าวพี่ครับ ผมก็เอา gravel ไปร่อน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 อ้าวก็ได้ โอ้โหไอเทม เอ๊แต่ทำไมรู้สึกเหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่มันแปลกไปอ่ะ เนี่ย อันนี้คืออะไร อันนี้คือไอเทม dust นะครับ เมื่อเราเอา dust มาครับ2ช่องนะครับ2คูณ2เราจะได้ dust เอ้า แล้วถ้าสมมุติผมเอาอ่ะเฮ้ย dust เนี่ย dust บางคนอาจจะจำมาจาก ATM ที่สกายคือเราเอา gravel มาทุบสมมติผมเอา gravel มาทุบต่อ แล้วได้ gravel เอ้า แล้ว sand ผมจะหาจากไหนอ่ะ เห็นไหมคือมันไม่เหมือนกันกับ ATM 6 Sky เลย ผมพูดเลยว่ามันไม่ค่อนข้างไม่เหมือนกันเลยนะครับ เนี่ย เอา smooth stone มาทุบได้ gravel ทุบทุบต่อไป ก็ไม่ได้ sand นะครับ แต่มีโอกาสได้ dust นะครับ ซึ่งสิ่งที่เราจะได้นะครับ จากการล่อน gravel ก็คือนี่ครับตามนี้ ก็คือมี tiny coal นะครับ มี dust มี flint นะครับ มี apatite แล้วก็ sulfur dust แค่นี้ครับ ถ้าเยอะสุดก็คือของ netherite แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ แต่ว่า เนี่ยมันไม่มี iron เลยนะครับ นี่คือเป็น คล้ายๆกับความฮาริโหดของ modpack นี้นะครับ ผมขอทุบอันนี้ออกก่อนแล้วกันนะครับ ผม ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ ผมจะมาเก็บแร่ต่างๆนะครับ ที่ร่อนได้ โอเคนะครับ อันนี้เก็บไปเดี๋ยวค่อยเก็บ นะครับ พอเห็นไหมเรามี dust ใช่ไหมเราจะมาทำอะไรเหรอครับ เราจะเอามา เฮ้ยเรามี coal ทีนี้ coal แล้วก็มาอัดบล็อกนะครับ อัดยังไง อัดได้ไหม อัดไม่ได้ครับ เราต้องใช้เครื่อง multi servo นะครับแล้วงั้นเราก็เอาเข้าไปเผาโดยตรงเลยแล้วกันนะครับ เนี่ยคือมันค่อนข้างเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างในความคิดนะครับ โอเค เราก็ต้องการนี่ครับ dust พอเราได้ dust มาแล้วโอ้โหเราเคลมหลายอย่างมากเลยนี่อันนี้ก็ได้นี่ก็ได้นะครับ นี่ก็ได้นี่ก็ได้นะครับ ทีนี้ต้องการ clay ครับ clay ทำไงล่ะครับ clay เราก็ทำเหมือนง่ายๆครับ ก็คือทำบาเรลนะครับ ซึ่งบาเรลเราก็พอมีอยู่เราก็ทุบมาสักอันนึงนะครับ แย่งบาเรลมาสักอันนึงนะครับ แล้วเราก็เอาบาเรลนี้มาวางข้างล่าง แล้วก็ต้องการใส่น้ำแต่ทีนี้อ้าวน้ำผมจะใส่ยังไงพี่ บอสผมต้องการที่ตักน้ำมา bucket ผมจะ craft bucket ยังไงล่ะครับ bucket bucket เหล็กหรือเปล่าเปล่าครับ bucket ไฟได้ไหมเอา bucket ไฟก็ต้อง clay เอ้าแล้วผมจะเอา clay เนี่ยเอ้ยไม่ใช่เอาน้ำนะครับ ใส่ใน พวก ในบาเรลยังไงล่ะครับ นั่นสิครับ ผมจะเอาน้ำใส่ยังไงอ่ะพี่ คือ ไอ้เจ้าตัว modpack เนี่ยครับ มันก็จะมีอะไรที่แปลกๆอย่างหนึ่งนะครับ คือ มันจะมีไอเทมตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Crucible ครับ นี่เราต้องทำ Crucible ไม่ได้ ไม่ได้ครับทำ Crucible ไม่ได้ ฉะนั้นนะครับ มันเป็นวิธีเดียวครับ ที่เราจะสามารถทำได้ก็คือ เฉือนไอ้เจ้าตัว saddle ไปเรื่อยๆ เพื่อให้ได้เหล็กครับ นี่คือวิธีการนะครับ ที่จะได้มา bucket อย่างอื่นผมขอลองดูก่อนนะครับ bucket อื่นๆมันก็ทำไม่ได้อยู่แล้วอะเนี่ยมันก็ต้องใช้ unfired clay bucket ซึ่งมันก็ต้องการ clay ball เนี่ย ซึ่งเราไม่สามารถใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็ยังทำไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ นี่คือเป็นสิ่งที่ผมทำไมผมถึงต้องรีบทำเพราะว่ายังไงเราก็ต้องรออยู่แล้วนะครับ โอเค อ่ะเห็นเมื่อกี้เห็นนะว่า นี่ ขนาดทำ flint mesh เรายังต้องใช้ string mesh ถึง 4 ชิ้น แล้วก็ compress flint 1 flint อีก 4 เพื่อจะได้ flint mesh นะครับ ซึ่งพอเราได้ flint mesh มา เราก็จะต้องเอามาร่อนอะไรบางอย่างขึ้นมาโหอะไรเยอะแยะมากมาย เนี่ยร่อนทรายได้นิกเกิลได้ niter ได้ tin แค่เนี้ย คือค่อนข้างเขียมไปไหนครับ mod นี้ แล้วมันใช้ไอ้ทุกไอเทมสังเกตไหม แม้แต่ไอเทมที่แบบเราไม่คิดว่าเราจะได้ใช้คือไอ้ flint เนี่ย โอ้โห flint นี่พูดเลยว่าถ้าเป็น mod อื่นเลยนี่โคตรขยะเลยนะ แต่มา modpack นี้มันมีโคตรมีค่ากับเรามากเลยนะครับ โอเคนะครับ งั้นผมก็จะ ฝากไว้ก่อนนะครับ เราถึงจะได้ เรายังไม่ได้น้ำ bucket ในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ ผมจะมาทำอย่างอื่นแล้วกันนะครับ บางคนเอ้ยอันนี้ผมก็เพิ่งนึกขึ้นได้ อันเนี้ยคือมัน water brew ผมอยากรู้ว่าเอา water brew มันคลิกขวาที่ bucket barrel ได้ไหม ไม่ได้ครับโยนลงไปก็ไม่ได้ครับ กินได้อย่างเดียวครับ แต่กินทีนี้ก็คือถ้าสมมติกินบางทีมันอาจจะไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่ นี่ครับเราสามารถเอามา craft เป็นนี่ได้นะครับ water breathing นะครับ แต่ทีนี้ก็คือต้องการปลา ทีนี้ปลาเราก็ไม่มีครับ ทีนี้เราก็จะต้องการหาปลาครับ เราก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับ Fisherman Strainer ครับ นี่เราต้องการ string mesh แล้วเหรอ โอ้โห ใช้ ไอเทมค่อนข้างเยอะนะครับ เราจะมา craft string mesh กันนะครับ เพื่อเราจะได้ Fisherman Strainer นะครับ เพราะว่า Fisherman Strainer นะครับ เมื่อเราทำการใส่ในไอ้เจ้าตัว Strainer Bait นะเราจะมีโอกาสได้ ไอ้เจ้าตัว ปลาด้วย แต่ทีนี้เดี๋ยวผมขอตัดต้นไม้หน่อย มันรกเหลือเกินนะครับ ต้องเดินอ้อมนะถึงจะมา ที่ Strainer Bait แล้วได้นะครับ ทีนี้ผมจะ craft Strainer มาอีกสักตัวหนึ่งนะครับโอ้ cobblestone พอดีเลย ต้องการอะไรอ่ะ ต้องการ เดี๋ยวเอาไม้มานะครับ craft เป็นกล่องนะครับ แล้วก็ craft เป็นเจ้าตัวนี้นะครับ เป็น wooden hopper wooden hopper ผมมีอยู่อันหนึ่งก็เอามาด้วย นะครับ จะได้ไม่เสียไอเทมฟรีๆนะครับ เราต้องการ3แล้วก็ต้องการ3นะครับ แล้วก็ต้องการ1โอเค น่าจะพอ นะครับ3ที่ต้องการ3 2ครั้งก็คือทำสีบนะครับ2ชิ้นนะครับ แล้วก็ต้องการไม้อีกอันหนึ่ง นะครับ แล้วก็มาทำ strainer base นะครับ แล้วเราก็ มาทุบนะครับ เดี๋ยวผมเอาป้ายนิดนึงนะครับ กันน้ำทะลักเข้าบ้านนะครับ เอ้ยไม่ใช่เข้าบ้านเข้า room แล้วกันนะครับ อุปกรณ์ลำนะไม่เกี่ยวนะครับ ผมก็วางปั๊บนะครับ แล้วก็วาง Fisherman Strainer นะครับนี่ นะครับ ทีนี้ สังเกตไหมถ้าเราคลิกขวาที่ Strainer ที่เป็น Strainer Super Strainer นะครับ มันจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ ตัวนี้ก็คือ Status No Problem Detect นะครับ ทีนี้พอเราใส่เป็นไอ้เจ้าตัวนี้ครับ เป็น Fisherman นะครับ Strainer ทีนี้ Fisherman Strainer มันจะขึ้นสีแดงครับ ถามว่าทำไมล่ะครับ มันบอกว่า bait missing นะครับ Bait missing คืออะไร Bait คือการพนันนะครับ ไม่ใช่นะครับ Bait นี่ครับ เราจะต้อง bait ก็คือคล้ายๆกับเหยื่อล่อ วิธีการทำก็คือเราเอา silkworm นะมา craft เราจะได้ worm นะครับ นี่แล้วก็ใส่ครับขึ้นมาเราจะได้ worm มาครับหนอนนะครับใครกลัวหนอนมั่งไหมครับ นี่แล้วต้องการทำ bait pot นะครับ ก็คือทำให้ไอ้เจ้าตัว เขาเรียกไงไอ้เบ็ดมันใช้น้อยลงนะแต่ตอนนี้เรายังทำไม่ได้ เราต้องการปลานะครับ นี่เราก็ใส่เข้าไปนะครับ นี่ก็จะค่อยๆจัดการขึ้นมาครับ ตกปลาคล้ายๆกับการตกปลามานะครับโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งตกเองนะครับ นี่เราก็จะได้ปลามาเรียบร้อยนะครับ นะครับ เขามีให้ทำอะไรอีกมี Sea Buck Coffee มีนึกว่า Starbucks Coffee เนี่ยนะ อ๋อต้องใช้ Sea Bucks นะครับ แล้วก็ Glass Bottle เอ้ย Glass Bottle เรามี Glass Bottle นี่ขยะจากทะเล เอามา craft กับ Sea Buck นะครับ ก็คือ Sea Buck คล้ายๆกับเหรียญเราอ่ะ เอามากินได้ไหมกินโอ้กินได้หรอหานิดๆหน่อยๆเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอหิวก่อนนะครับ เรามาดูที่ shop ซิเรามาดูช้อปปิ้งอันนี้เราจะมาช้อปปิ้งกันนะ เราจะได้อะไรบ้าง ก็มี dirt นะครับ ใช้10 Sea Buck ได้ dirt มา64ชิ้น ได้ cobblestone ได้ glass ได้ sand อ๋อรี sand ด้วย มี อ๋อมี smelt ด้วยเหรอ Sea mount ก็คือคล้ายๆกับ เขาเรียกไงเป็นเรือดำน้ำอะครับ โอเคนะครับเราได้ปลาเฮ้ยมีปลามาพอสมควรละเอาปลามา craft นะครับ craft ไม่ได้ด้วย มันจะมี modpack หนึ่งที่สามารถ craft จากแซลมอนปกติให้เป็น raw cook ได้นะครับ เอ้ย raw cod นะปลา cod ผมจะทำไอ้เจ้า ตัว ไหนเนาะ นี่ wooden hex นะครับ ก็คือเบ็ดนะครับ bait pot ก็คือคล้ายๆกับว่าเราสามารถ ประหยัดไอ้เจ้าตัวเบ็ดไปได้พอสมควรนะครับนี่ มันก็จะกิน durability ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะแบบมีโอกาสที่เบ็ดอาจจะไม่หายนะครับ นี่ซึ่งถ้าสมมติปกติแล้วต้องใช้เป็น Garden Trowel นะครับ ก็คือเอาไอ้เจ้าตัวนี้ครับ craft มาอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ซึ่งถ้าเป็นวิธีปกตินะ ถ้าใครไม่ได้แบบเอาหนอนมา craft นะต้องทำ Garden Trowel นะครับ นี่ก็คือใช้ brick กับ stick นะครับ โอ้ตอนนี้เราไม่มี saddle เลย ตอนนี้เราต้องการ saddle มากอะโลกนี้ทำไม saddle มันหายากอย่างนี้ จัดการดินให้มันเยอะๆเลยนะครับ เพราะแน่นอนครับดินเราต้องการเยอะ บางคนบอกอ่ะพี่ครับทำไมพี่ไม่ใช้ไอ้เจ้าตัว compressed sieve อะไอ้ sieve heavy sieve อะนี่ครับ heavy sieve ที่ผมใช้ทำไมพี่ไม่ craft ขึ้นมา พี่จะได้ไม่ต้อง craft sieve หลายๆอัน น้องครับ น้องดูดีๆนะครับหนึ่งสองสามมันต้องใช้ไอ้เจ้าตัวนี้ครับ Logical Sorter ครับ ซึ่งจะต้องใช้พวกแร่นะครับ แล้วก็ Transporter Pipe นะครับ pipe ต่างๆ ยังครับตอนนี้ไม่ได้ครับน้องครับ ตอนนี้โอเคนะครับ ยังครับตอนนี้ไม่ได้ครับ พี่เลยถึงจะต้องค่อยๆไปทีละขั้นตอนนะครับ แล้วโอเค งั้นเราผมทำ quest ข้างล่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วค่อยจบ episode นะครับ ก็คือเอาไอ้เจ้าตัวนี้ครับ เอา wood นะครับมาวางนะครับ แล้วก็ทุบด้วย wooden hammer แล้วจะได้เป็น chipping wood นะครับ แล้วเอา chipping wood มา craft อย่างนี้ แล้วจะ craft block ครับ craft block เอาไว้ทำอะไรเหรอ craft block คือคลิกขวาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทุบออกมา เราสามารถคล้ายๆกับพก chest ไปได้ครับ นี่ไงพก chest ไปไหนก็ได้ แล้วก็คลิกขวาเอา craft block ออก shift คลิกขวานะครับ แล้วก็จะมี chest ใหม่ครับคลิกขวาแล้วก็ทุบนะครับพูดง่ายๆคล้ายๆกับบล็อกคลุมอะไรเงี้ยแล้วก็จะได้กล่องพื้นที่มานะครับ ถามว่ามันมีประโยชน์ยังไงล่ะครับ มันมีประโยชน์ตอนที่เราจะย้าย spawner ครับ spawner เวลาสมมติเราทุบออกมา มันก็คือเราจะเสียไปเลยใช่ไหมแต่ถ้าสมมติเราเอานะครับ เปลี่ยนจาก chest เนี่ยเป็น spawner แล้วก็ให้ขวาปึ้ง แล้วก็ทุบออกมานะครับ นี่ มันก็จะเหมือนมี item อยู่นี้ครับ นี่มันก็จะบอกนะครับ ซึ่งเก็บ item ตามที่แบบมีอยู่เท่าไหร่ก็เก็บเท่านั้นนะครับ นี่เป็นไง นี่คือคุณสมบัติของ craft block นะครับที่น่าสนใจนะครับ โอเค นี่เราก็ทำมาเรียบร้อยนะครับ craft block อาจจะเป็นย้ายเป็น furnace ก็ได้แบบบางทีเราก็ขี้เกียจอะไรเงี้ยแต่ XP มันก็เด้งออกมานะครับ นี่เนี้ยเนี้ยเออนะใส่เข้าไปครับ แล้วก็ย้ายกลับไปที่เดิมนะโดยที่เหมือนแบบคล้ายๆกับย้ายไปย้ายมาได้โดยที่ไม่ต้องทุบนะครับ ถามว่าเป็นบล็อกปกติได้ไหมได้ครับอ้าวมันปลิวออกไปแล้ว เดี๋ยวผมเอาไปเก็บก่อนบางที craft block มันก็เอออย่างนี้นะครับ แล้วผมก็จะให้มาดูความโหดร้ายของข้างบนนิดนึงนะครับ โอเคข้างบนนี้โอ้ยอากาศสดใสครับอันนั้นเป็นพวก pirate นะครับ ทีนี้ผมลองเดี๋ยวขอบล็อกอะไรนิดนึงนะครับ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ เผื่อใครไม่ได้ดู episode ที่แล้วล่ะง่ายๆนะครับ ผมต้องการดินทั้งนิดนึง นะครับ แล้วก็ลงมา ลงสิครับพี่ นะครับเราก็มาอยู่ข้างบนครับ มาอยู่บนโดมนะครับโดมที่ เราเกิดนะครับแล้วก็ต่อบล็อกเข้าไป1บล็อก ชิวๆครับ2บล็อกไม่ชิวแล้วครับ2บล็อกติด Get down toxic air นั่นก็คืออากาศเป็นพิษนั่นเองครับ นี่ นะครับแค่เนี้ยเนี่ย ต่อได้ประมาณ2-3บล็อกอ่ะก็ติดพิษแล้วนะครับ นั้นก็จะมีให้พื้นที่เราสำรวจนิดนึงนะครับนี่ใน map เราก็จะมีนี่เป็นคล้ายๆกับปลาแต่ไม่ใช่ปลาเป็นก้างนะครับ ไม่ใช่ก้างเลยซ้ำนะครับ โอเคครับสำหรับ episode นี้ก็ ไอเนี้ย อย่าไอเนี้ยอย่าเลยอย่า อุ้ยตกใจขึ้นมัน อย่าเข้าไปใกล้ผมพูดเลยว่ามันโหดจริงๆ ผมไม่ได้พูดเล่นด้วย เราจะเข้าไปยังไงเนาะ ผมขอเข้าใกล้ที่สุด guardian อีกโอ้โหไอตัวนี้ เดี๋ยว ไอตัวนี้ก็โหดนะเนี่ย ถอย ข้อเสียคือมันไม่สามารถดำลงมาในน้ำได้เนี่ย โอเคมันไปแล้วนะครับโห อย่าครับเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ผมพูดเลย อย่าไปหืออือกับมันนะครับโอ้ยโชคดีนะครับ เปลี่ยนเฮมเก็บไว้ในกล่องแล้วกันไม่งั้นออกไปข้างนอกแล้วเดี๋ยวตายนะครับโอเคครับสำหรับ episode นี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมที่กดไลค์ Subscribe นะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่ผมจะอัปโหลดครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใน episode หน้าครับไปแล้วครับเย้